ครับ
เพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารี
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สามสี่อาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ติดซุปเปอร์วันเทนนี่ครับ
อยู่ที่
ที่ โยธินพัฒนาศาสตร์
จังหวัด
กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่แค่นี้เองมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้าง
พี่ๆใน ในค่ายช่วย
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่แปดกว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับเข่าไป
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอเมขลาเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เยอะ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายังได้ดูยัง
นะ
ยังเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นคู่ต่อยคู่แรกเลย วางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อยที่ช่องสาม
วันนั้นต่อยกับ
ธนูเพชร
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสาม
อ่าเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
สี่สี่ครึ่งครับ
สี่สี่ครึ่งวันนี้ต่อยเวทที่
ร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
หนึ่งจุดสี่ปอนด์
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลครับไฟนี้
สามกิโลแล้ว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
สามสิบกว่า
คนจังหวัด
พัทลุง
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก ติดพัทลุงช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยเต็มที่นะ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะวันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเลยขอให้โชคดีก่อนครับ โอเค